กัสสกสูตร ว่าด้วยมารแปลงกายเป็นชาวนา 155 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้ภิกษุทั้งหลายเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถา ที่ประกอบด้วยนิพพาน ภิกษุเหล่านั้นต่างใส่ใจให้สำเร็จประโยชน์ น้อมนึกมาด้วยความเต็มใจ เงี่ยโสตสดับธรรมอยู่ ครั้งนั้น มารผู้มีบาป ได้มีความคิดดังนี้ว่า พระสมณโคดมนี้ทรงชี้แจงให้ภิกษุทั้งหลายเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาที่ประกอบด้วยนิพพาน ทางที่ดีเราเข้าไปหาพระสมณโคดมถึงที่ประทับ เพื่อลวงบริษัทให้หลงเข้าใจผิดเถิด ครั้งนั้น มารผู้มีบาปจึงแปลงกายเป็นชาวนาแบกไถใหญ่ ถือประตักด้ามยาว ผมยาวรุงรัง นุ่งผ้าเนื้อหยาบ เท้าทั้งสองเปื้อนโคลน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระสมณะ ท่านเห็นโคผลิตพัดบ้างไหม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มารผู้มีบาป ท่านต้องการอะไร เกี่ยวกับโคผลิพัดทั้งหลายเล่า มารกราบทูลว่า ข้าแต่พระสมณะ จักขุเป็นของเรา รูปเป็นของเรา อายตนะคือวิญญาณเกิดจากจักขุสัมผัส คือความกระทบทางตาเป็นของเรา ท่านจะหนีเราไปไหนพ้น โสตะ เป็นของเรา สัทธะ เป็นของเรา คานะ เป็นของเรา คันธะ เป็นของเรา ชิวหา เป็นของเรา รส เป็นของเรา กายเป็นของเรา โผฏฐัพพะ เป็นของเรา มโน เป็นของเรา ธรรมารมณ์เป็นของเรา อายตนะคือวิญญาณ อันเกิดจากมโนสัมผัส เป็นของเรา ท่านจะหนีเราไปไหนพ้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มารผู้มีบาป จักขุเป็นของท่าน รูปเป็นของท่าน อายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากจักขุสัมผัสเป็นของท่านโดยแท้ แต่ในที่ใดไม่มีจักขุไม่มีรูปไม่มีอายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากจักขุสัมผัส ที่นั้นมิใช่ทางดำเนินของท่าน โสตะเป็นของท่าน สัททะเป็นของท่าน อายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากโสตสัมผัส เป็นของท่าน แต่ในที่ใดไม่มีโสตะ ไม่มีสัททะ ไม่มีอายตนะ คือวิญญาณอันเกิดจากโสตสัมผัส ที่นั้นไม่ใช่ทางดำเนินของท่าน คานะเป็นของท่าน คันธะเป็นของท่าน อายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากฆานสัมผัส เป็นของท่าน ชิวหาเป็นของท่าน รสเป็นของท่าน อายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากชิวหาสัมผัส เป็นของท่าน กายเป็นของท่านโผฏฐัพพะเป็นของท่าน อายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากกายสัมผัส เป็นของท่าน มโนเป็นของท่าน ธรรมารมณ์ทั้งหลายเป็นของท่าน อายตนะคือวิญญาณอันเกิดจากมโนสัมผัส เป็นของท่าน แต่ในที่ใดไม่มีมโน ไม่มีธรรมารมณ์ ไม่มีอายตนะคือวิญญาณ อันเกิดจากมโนสัมผัส ที่นั้นมิใช่ทางดำเนินของท่าน มารกราบทูลว่าชนเหล่าใดกล่าวถึงสิ่งใดนี้ของเรา ทั้งยังกล่าวว่าของเรา ถ้าใจของท่านยังฝังอยู่ในสิ่งนั้น สมณะ ท่านก็ไม่พ้นจากเราไปได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดกล่าวถึงสิ่งใด สิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา ชนเหล่าใดกล่าวอย่างนั้นชนเหล่านั้นไม่ใช่เรา มารผู้มีบาป ท่านจงรู้อย่างนี้ ท่านย่อมไม่เห็นแม้ทางของเรา ลำดับนั้น มารผู้มีบาปจึงหายตัวไปณที่นั้นเอง กัสสกสูตรที่9จบ